อาโนเวชั่นกลับมาพบกับรายการที่จะพาคุณนะครับ ไปพบกับสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆ กับนวัตกรรมนะครับ จากแดนอาทิตย์อุทัยกันต่อเลยครับผม
Yo yo yo
เฮ้ย โอ้โห
yo
เฮ้ย
yo
ตัวอะไรเนี่ย
come out come out
มาไม่ซ้ำกันเลยสักที
make some noise make some noise นี่ไงเจ๋งปะ
เป็นอะไรครับนี่มันตัวอะไรครับเนี่ย
ฮิปฮอปครับเป็นฮิปฮอปครับเสื้อใหม่แม่ซื้อให้
อ๋อฮิปฮอปต้อง แม่ซื้อให้
อืมเอ
โอ้ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ
๊ เอาแม่ชอบซื้อเพื่อโต เออเพื่อโต
ซื้อเผื่ออะไรนะ แม่ยังมีความหวังอีกครับ
โถพี่อีกสักสองเดือนก็ใส่พอดีแล้วเนี่ยอุ้ยอนาคตมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนครับพี่ก้องครับอืม
โอ้ อืม มันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมั้ง
<laughs>
มันต้องดูบนพื้นฐานความเป็นจริงด้วยครับว่าตัวเราเนี่ยจะโตขนาดไหนอันนี้มันเผื่อโตเกินไป
เอา เฮ้ยพี่ก้องอย่าดูถูกครับถึงตอนนี้ผมจะใส่ไม่พอดีเนี่ยแต่เสื้อตัวนี้ใส่ได้สองคนนะพี่
เออ ใครบอก
จริงผมเนี่ยเราบอกมาพี่เข้ามามา
จริงครับ
เข้ามา
ได้นะ
เข้ามาเลย
มา
อย่ารังเกียจอย่ารังเกียจนี่
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงนี่ใส่มาเรียบร้อยพี่เอ๊จะได้รอ
โอ้โห เห็นไหมเนี่ยว่ามันใส่ได้สองคนเนี่ยมันใหญ่เกินไป
ไหนดิ ใหญ่เกินไปอะไรพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะที่ไหนเล่า
เออ
นี่คือการซื้อเผื่อโตที่แบบว่าไม่ได้อิงอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง
แต่จะว่าไปนะครับมันน่าจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรสักอย่างนะครับพี่ก้อง
ฮะ
ที่มันสามารถคาดคะเนหรือว่าพยากรณ์ได้
อืม
ให้กับร่างกายเราเนี่ยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยอะไรมันจะใหญ่อะไรมันจะเล็กอะครับพี่
เฮ้ย อะไรใหญ่อะไรเล็กครับ
กล้ามเนื้อเนี่ยครับโอ้
อ๋อ
จะอะไรล่ะเออ
เคยได้ยินคุณฟูจิเขาพูดอยู่ครับว่ามันมีเครื่องหนึ่งที่สามารถวัดร่างกายเราครับกล้ามเนื้อเนี่ยอันไหนที่ใช้งานไม่ใช้งานเนี่ยและสามารถล่วงรู้เลยว่ารูปร่างในอนาคตของเราเนี่ยจะเป็นยังไง
เอ้ยจริงเหรอพี่
ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าเผื่อโตแบบนี้
โอ้โหมันเป็นยังไงครับอยากเห็นจังเลย
อยากเห็นใช่ไหมครับคุณฟูจิช่วยด้วย
ครับ ช่วยด้วย
คุณก้องคุณชิงคุณผู้ชม ทราบไหมครับว่าในร่างกายของคนเรามีกล้ามเนื้อประมาณหกร้อยสี่สิบกว่าชิ้นนะครับ และในการใช้ชีวิตประจำวันหรือการออกกำลังกายนั้นนะครับ ในบางครั้ง เราไม่สามารถออกกำลังกายได้ครบทุกส่วนนะครับแต่มี innovation อย่างหนึ่งครับ สามารถเช็คได้ว่าคุณใช้กล้ามเนื้อได้ครบ ประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับและ innovation นั้นชื่อว่าเครื่องวัดกล้ามครับ ผมว่าใช่ที่นี่แน่ๆเลยคงอะ Software Company อาโนเวชั่น ที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมไง
腕振り。
เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยทำท่าทางแบบนี้เหมือนหุ่นยนต์เลยนะครับ คุณฟูจิก็งงกันไป นี่เรามาถูกที่ไหม
皆さん今どんなことされてるんですか？
あ、今ですね、こちらのカメラの前で運動することで体の歪みを測定しておりました。
อ๋อ เขาไม่ได้เล่นกันอยู่ครับ แต่กำลังออกกำลังกายผ่านหน้ากล้อง ที่มาออกกำลังกายผ่านหน้ากล้องเนี่ย ก็เพราะว่าเขากำลังคำนวณกล้ามเนื้อผ่านการเคลื่อนไหวของร่างกาย และที่เห็นตรงนี้ก็คือ อาโนเวชั่น ที่เราตามหา
นี่ไง เครื่องวัดกล้าม
กล้ามเนื้อนี่เป็นเนื้อเยื่อที่พบในอวัยวะเกือบทุกชนิดในร่างกายของเรา มีความสำคัญต่อเราในฐานะที่ช่วยพยุงโครงสร้างทั้งหมด มวลกล้ามเนื้อในร่างกายจะถูกสร้างขึ้นมาได้ เกิดจากการฝึกการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว และใช้งานมันอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนที่ชอบออกกำลังกาย หรือออกแรงทำงานโน่นนี่บ่อยๆ จะมีกล้ามเนื้อที่สมส่วนได้สรีระยิ่งใช้ยิ่งเกิดความแข็งแกร่ง แต่หากเราไม่ใช้มันเลย กล้ามเนื้อส่วนนั้นก็จะค่อยๆฝ่อไป หรือเริ่มพัฒนาผิดรูปทรง
これカメラで
はい。
彼を撮って、
はい。
อ๋ออย่างนี้นี่เองก็คือเขาบอกครับใช้กล้องนะฮะดูการขยับเขยื้อนครับว่าส่วนไหนของร่างกายของกล้ามเนื้อส่วนไหนของร่างกายโดยใช้แสงอินฟราเรดในการยิงแล้วก็ใช้แสงยิงกลับมาวัดระยะทางและการขยับเขยื้อนของกล้ามเนื้อนั่นเอง
ส่วนที่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนทำงานมากหรือน้อย ก็ไม่ยากเลยครับ เพราะหลังจากข้อมูลบันทึก คอมพิวเตอร์ก็จะวิเคราะห์เร็วจียิ่งกว่าชินคันเซ็น โดยดูจากการเบนออกจากเส้นศูนย์กลางของร่างกายผู้ถูกทดสอบ ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ยิ่งการขยับร่างกายออกห่างจากจุดที่สมดุลไปเท่าไหร่ เครื่องก็จะใช้เป็นฐานการคำนวณหาค่าเฉลี่ย เพื่อประเมินว่ากล้ามเนื้อส่วนนั้นๆ น่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างในอนาคตโดยแสดงผลให้เห็นเป็นสีแดงกระพริบซ้ำบริเวณจุดที่คาดว่าน่าจะเกิดปัญหา
เอออนาคตนะครับบอกว่าจะเป็นคนตัวเอียงนะนั่งเอียงแล้วก็ ร่างจะกลมนะฮะแล้วก็ขาจะผอมนะฮะแล้วก็จะเป็นคนตัวแอ่นหน่อยนะครับไหล่จะเอียงไปทางด้านขวาแปดเซนสะโพกเนี่ยจะเอียงไปทางด้านขวาเจ็ดเซนในอนาคตครับ
โอ้โห แค่ขยับนิดเดียวก็สามารถทำนายอนาคตขนาดรูปร่างของเราได้เลยเหรอเนี่ย นี่มันยิ่งกว่าเทพธิดาพยากรณ์ หมอดู หมอจับเส้นอีกนะ เห็นอย่างนี้แล้ว ชักอยากจะรู้แล้วว่าอนาคตของคุณฟูจิจะมีรูปร่างอย่างไร จะยังคงหล่อ smart handsome หรือจะเดินหลังค่อม ตัวเอียง งานนี้ต้องพิสูจน์กัน
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
そしたらまた気をつけていただきます。
เฮ้ย
การทดสอบนี่ก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อน โดยคุณฟูจิต้องยืนในตำแหน่งที่กำหนดไว้ แล้วเริ่มทำท่าเดินย่ำอยู่กับที่ แต่ให้ยกขาให้หัวเข่าสูงขึ้นมาตั้งฉากกับพื้น และแกว่งแขนสวิงไปหน้าหลังต่อเนื่องกันประมาณ สิบห้า วินาที ข้อมูลการเคลื่อนไหวที่คุณฟูจิเพิ่งทำไปเนี่ย จะถูกประเมินผลขึ้นบนจอ เพื่อสามารถบอกผลการคาดการณ์สภาวะกล้ามเนื้อในอนาคต โอ้ยตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น 七十
そうですね。まずまずの点数でしょうね。
อายา
คุณฟูจิหัวเราะแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ
これどういう意味ですか？
はい。
これ首？
そうですね。はい。
はい。
この首から肩にかけての前あたり、左前がちょっと筋肉が硬くなりやすいところですね。
はい。ああ、そうなんですね。
はい。
へえ。ほうほう。ตอนนี้เขาบอกว่าผมได้ประมาณ เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ บอกเอียงซ้าย左寄りなんです。
そうですね。はい。
อ๋อ
両方とも左行ってますね。はい。
อ๋อ เอียงซ้ายก็คือไหล่ซ้ายแล้วก็เอวซ้ายเนี่ยจะเอียงนะ
左前に。はい。
ร่างกายท่าทางจะเอียงนะครับ
ถ้ากล้ามเนื้อของคุณฟูจิเป็นแบบนี้ รับรองว่าในอนาคต คุณฟูจิคงต้องเดินตัวเอียง หรือต้องใช้ไม้เท้า โอ้ยไม่อยากจะคิดเลย แต่ไม่ต้องกลัวครับ มีวิธีแก้
และท่านนี้ก็คือ instructor ของเรานะครับ ที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อของผม ที่จะอ่อนแอในอนาคตเนี่ยกลับมาคืนดีได้ และต้องป้องกันได้ครับじゃあお願いします。
はい。
เอาล่ะครับ ไม่ใช่แค่วิเคราะห์จากการขยับเขยื้อนของมวลกล้ามเนื้อเท่านั้นนะ เมื่อรู้ว่ากล้ามเนื้อส่วนใดที่มีปัญหา เขาจะมีนักกายภาพบำบัดมาคอยแนะนำวิธีดูแลรักษา และเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อย่างถูกวิธีอีกด้วยนะเซ่ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไง ติดตามกันเลยไหมล่ะ
じゃあここでやるんですか。
はい。
はい、じゃあお願いします。
こちらで。で、下の足はまっすぐ伸ばしていただいて、上の足はきゅうじゅうどで、膝のはこのまま動かさないで、
お、下の足します。お、動かさない。
はい。で、そのまま
はい。
太ももを後ろに、はい、はい。
お、お、
膝の角度はそのままです。きゅうじゅうどにしたまま、
はい。
このままで動きを。
おお。
あ、膝曲げたままです。
これ、こっち寝たいですか？
はい。このまま、そうです。
え、
伸ばさない、伸ばさないで。
あ、ごめんなさい。อ๋อเขาบอกว่านะให้ขยับต้นขา ยากเหมือนกัน กล้ามเนื้อส่วนนี้ไม่ค่อยได้ใช้มาก่อน คือแบบเกร็งก้นเลยอ่ะ
ร้องโอ้ยเลยเหรอครับคุณฟูจิ สงสัยจะอาการหนักนะครับ ทนทนหน่อยนะ เพื่ออนาคต นี่แหละกล้ามเนื้อภายในที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราในอนาคตได้ สำหรับ อาโนเวชั่น นี้สามารถทำให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งวงการแพทย์ การออกกำลังกาย รวมไปถึงคนที่รักสุขภาพที่แน่ๆ ถ้าเราล่วงรู้อนาคตของรูปร่างเราได้ ก็จะสามารถเตรียมรับมือแก้ไขทัน มันจะไม่สายไปนะครับ
คุณต้องจริง ถ้าคุณไม่อยากเป็นอย่างนี้แบบผมอะคุณต้องมาใช้เครื่องนี้ดูบ้าง รู้เปล่ามันก็จะเป็นแบบนี้
อาโนเวชั่นโอ
โน เว ชั่น โอ้โห สุดย้อดปรบมือ
ยตบมือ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 ตบมื สุดยอดอ่ะมีจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมครับไม่น่าเชื่อนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดขึ้นมาเครื่องที่สามารถคำนวณมวลกล้ามเนื้อนะครับและสามารถพยากรณ์ได้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีรูปร่างอย่างไรฉลาดมาก
อัจฉริยะ ต้องบอกว่าอัจฉริยะจริงๆครับผม
อืม ชอบไหมครับ
ไม่ชอบครับพี่
ไม่ชอบเครื่องนี้เหรอครับ
ไม่ชอบที่ต้องอยู่ใกล้ๆพี่แบบนี้ออกไปได้ไหม
ก็เขาอยากใส่เสื้อใหม่บ้างอ่ะ
เสื้อมันจะยืดหมดเสื้อแม่ผมซื้อให้เนี่ย
ก็แม่ไม่ค่อยซื้อเสื้อใหม่ให้ผมอ่ะ
โอ๊ยออกไปได้แล้ว ไม่ออกใช่ไหม
ออกได้ไหม
เอาไปไหม
อืม
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับความล้ำที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องของกลิ่นเท้า คุณฟูจิจะพาไปอึ้งกับสิ่งประดิษฐ์สุดฉลาดดีไซน์เก๋ๆที่ไม่ใช่แค่ดับกลิ่นนะ แต่ยังแก้ไขปัญหาได้ถึงต้นตอของความเหม็น
โอ้ย เย็นเลยอ่ะ
ส่วนใครที่มีไอเดียเจ๋งๆ อยากเสนอหรืออยากจะพูดคุยกับเรา รีบตั้ง status บน Facebook ของคุณ และอย่าลืมใส่แฮชแท็กคุณฟูจิช่วยด้วยยอยักษ์สามตัว status ไหนล้ำที่สุด สนุกถูกใจทีมงาน รับเสื้อสวยๆจากทางรายการกันไปเลย สักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมา อาโนเวชั่น กันครับ อาโนเวชั่น